ด่วนรัฐแจ้งข่าว ประชาชนทั่วประเทศ เรื่องนี้สำคัญมากเกี่ยวข้องกับทุกคน ดูด่วนไม่ดูระวังเสียใจภายหลัง สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของข่าวนี้จากเพจ Facebook Anti-Fake News Center ด้วยนะคะ แชร์ไปเตือนภัยคนใกล้ตัว ระวังโดนหลอก ทำใบขับขี่ออนไลน์ถูกกฎหมาย ไม่ต้องสอบเองได้ที่เพจทีสองทำใบขับขี่ออนไลน์ มีจริงหรือทำใบขับขี่ทางออนไลน์แบบไม่ต้องสอบเอง คำตอบคือไม่มี ปัจจุบันกรมการขนส่งทางบกยังไม่มีบริการรับทำใบขับขี่ผ่านช่องทางออนไลน์ หรือสื่อโซเชียลใดๆทั้งสิ้น ผู้ที่ต้องการทำใบขับขี่ใหม่หรือต่ออายุใบขับขี่ ต้องไปดำเนินการด้วยตนเองที่สำนักงานขนส่งเท่านั้น ดังนั้นหากพบเห็นโพสต์รับทำใบขับขี่หรือต่อใบขับขี่ออนไลน์ ให้สันนิษฐานไว้ก่อนได้เลยว่าเป็นมิจฉาชีพ ทั้งนี้สามารถแจ้งเบาะแสผู้กระทำผิด มายังกรมการขนส่งทางบกได้โดยตรง ที่สายด่วนโทร หนึ่ง ห้า แปด สี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บนโลกออนไลน์อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ โดยไม่ตรวจสอบให้ดี ตรวจสอบข้อมูลโดยกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม